สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเดิมนะคะกับช่องของ Darty นะคะ 4519 Channel นะคะ ก็ topic ในวันนี้นะคะ เราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องของไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ในทุกๆเรื่องเลยนะคะไพ่อยากจะสื่อสารอะไรกับคุณท่านทั้งหลายที่ได้ผ่านเข้ามาเจอแวะเข้ามาชมในคลิปนี้นั่นเองนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะทุกๆท่านเลยนะคะที่กดไลค์กด Subscribe นะคะกดแชร์นะคะแล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันตลอดมาเลยนะคะเรามาดูกันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะไพ่อยากบอกอะไรกับคุณบ้างคะนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะแม่หมอทำนายด้วยไพ่ Oracle แล้วก็ไพ่ทาโร่นะคะไพ่อยากจะบอกอะไรคุณนะคะสำหรับท่านที่ได้เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ไพ่เขาก็อยากบอกว่านะคะถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ท่านใดที่นะคะมีความรักที่ยังไม่ชัดเจนเนาะเป็นความรักที่อยู่ในกฎในระเบียบอยู่ในเรื่องของการควบคุม control นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่แบบว่ามันยังไม่ปลดล็อกเนาะเกี่ยวกับในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆเนี่ยนะคะบางครั้งเนี่ยมันก็ถูกจับตาเอาไว้ด้วยผู้หลักผู้ใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะและถ้าเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพเนาะไพ่เขาก็อยากจะบอกว่าต้องระมัดระวังนะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการปวดเมื่อยเนื้อตัวนะสายตรงสายตาคุณในช่วงหางตาเนี่ยจะมีปัญหาหรือเปล่านะคะเนาะระวังเกี่ยวกับในเรื่องของระบบนะคะการไหลเวียนของน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเนาะนะคะหรือบางท่านเนี่ยไพ่ก็บอกว่าคุณเองอยากจะปลดล็อกเหมือนกันนะปลดล็อกในเรื่องที่เราเนี่ยกำลังอยากจะให้ผู้หลักผู้ใหญ่เขาช่วยนะคะจะเป็นในเรื่องของตัวเอกสารก็ดีนะคะหรือจะเป็นในเรื่องของการเงินก็ดีให้เงินก้อนใบนี้ขึ้นมานะคะเดี๋ยวแม่หมอขยายความนิดนึงว่าไพ่อยากจะสื่ออะไรต่อกับเงินก้อนอันนี้ เงินก้อนอันนี้เนี่ยนะคะเป็นไพ่ที่ขึ้นมาประมาณว่านะคะ คุณจะต้องมีในเรื่องของการใช้ศักยภาพของตัวเองใช้ความสามารถล้วนๆเลยนะคะจึงจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ โชว์พาวนะคะหรือการแสดงความสามารถของคุณโชว์พรสวรรค์ที่คุณมีทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกระทำฝีมือนะคะหรือคำพูดและไพ่ใบนี้เนี่ยเน้นมากๆเกี่ยวกับดาวพุธนะคะก็คือคำพูดการเจรจาการ connection กันนะคะถ้าอยากจะไปให้ใครช่วยเหลือเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินนะคะก็คงต้องมีในเรื่องของความชัดเจนนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของการ connection การ contact นะคะการพูดอะไรให้มันแบบมีหลักมีฐานอะไรอย่างเงี้ยนะคะและที่สำคัญนะคะไพ่ก็ยังเตือนอีกนะคะว่า ต้องระมัดระวังนิดนึงนะเกี่ยวกับคำพูด บางท่านเนี่ยไปเจอคนที่เขาพูดตรงพูดแรงนะคะ ก็ต้องแบบ ใจเย็นๆนะคะ ดื่มน้ำเย็นไปขันๆเลยนะคะเนาะนะคะ หรือบางคนเนี่ยคุณเองเนี่ยอาจจะไม่รู้ตัวนะคะ ช่วงนี้คุณพูดตรงพูดแรง บางครั้งแรงจนคนฟังเนี่ยนะคะเขาก็แบบรับไม่ค่อยได้นะ คะ ประมาณนี้เนาะแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของเกณฑ์การเดินทางนะคะ มีไพ่เครื่องบินเกิดขึ้นมาแบบนี้นะคะ ไพ่นะคะไพ่อยากบอกอะไรคุณต่อไป นะคะอาจจะมีในเรื่องของเกณฑ์การเดินทางนะคะ การเดินทางต่างถิ่นต่างแดน ต่างอำเภอ ต่างประเทศจะมีคนไกลกำลังเดินทางมาหาคุณเตรียมตัวให้พร้อมเลยนะคะ หรือคุณนั้นกำลังรอข่าวนะคะ ข่าวคราวอะไรอยู่หรือเปล่านะคะ หรือมีโอกาสค่ะ ที่จะได้ร่วมทีมร่วมงานนะคะ กับบริษัทต่างชาติหรือ สิ่งที่อยู่ทางไกลทั้งหมดเลยนะคะเนาะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ก็จะให้การสนับสนุนการช่วยเหลือเหมือนกันนะคะเนาะ เดี๋ยวแม่หมอขอดูไพ่ต่อให้เลยนะคะ ดูซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรคุณเพิ่มเติมเนาะนะคะ เกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์ค่ะนะคะ ความรักความสัมพันธ์ช่วงนี้เนี่ยก็มีความรู้สึกว่าฉันอยากจะทำอะไรที่แบบทำให้ตัวเองมีความสุข นะคะ มีความฝันว่าอยากจะได้สามีที่ดี อยากจะได้ภรรยาที่ดี อยากจะได้แฟนนะคะ หรือคนคุยที่แบบว่าให้ความสุขกับคุณได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางกายนะคะ หรือทาง เงินในกระเป๋าอะทรัพย์ในกระเป๋าอะนะคะคงต้องทำนายแบบนี้นะไพ่อยากบอกอะไรต่อไปคะ แต่บางครั้งอะคุณเครียดนะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณเองเนี่ยนะคะแอบเครียด นะเนี่ยแม่หมอมองดูเนี่ยนะคะ เหมือนคุณเองก็แบบแอบเครียดเหมือนกันนะ คิดเยอะคิดมากมันเป็นเรื่องมันเป็นช่วงสภาวะที่คุณเองเนี่ยมันมีเรื่องในหัวเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องของการที่จะต้องไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนแล้วมันจะได้ไปไหมล่ะฉันอยากจะไปต่างประเทศฉันก็แบบ จะไปดีไม่ไปดีเนาะหรือว่าความรักความสัมพันธ์ไพ่บอกหลากหลายมากเลยนะคะ แสดงว่าผู้ชมที่จะเข้ามาฟังในคลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นนะคะ คุณผู้ชมผู้ฟังนะคะลูกดวงทั้งหลายที่มีเขาเรียกอะไรคะวัยแตกต่างกันเยอะพอสมควรเลยเพราะว่าจากหน้าไพ่ที่ขึ้นเนี่ยนะคะ ตอบทั้งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนด้วย แล้วก็ตอบในเรื่องของคนที่มีคู่แล้วก็กำลัง เคลียร์ใจเคลียร์ปัญหากันอยู่ด้วย และยังจะตอบในเรื่องของการทำมาหากินนะคะ การเดินทางเกี่ยวกับในเรื่องของบริษัทอะไรพวกนี้ก็ขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไพ่ นะคะ อยากจะบอกอะไรต่อ โอ้โห นี่ไพ่หล่นลงมาเองเลย ไพ่2ใบนี้นะคะ เขาก็บอกว่า เนี่ยบางครั้งอะคุณเองอะอยากจะเคลียร์นะ เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่มันยังคงค้างคาใจนะคะ อยากจะเคลียร์ อยากจะคลีนอะไรให้มันหมด อยากจะให้มันแบบมีความชัดเจนเกิดขึ้นเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องความรัก เรื่องครอบครัวนะคะ หรือแม้กระทั่งการเงินที่มันยังคงติดแบล็คลิสต์ติดหนี้สินนู่นนั่นนี่ค่ายานพาหนะก็เอ่ย อยากจะให้มันหมดอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ราหูตรงนี้ขึ้นมา คุณก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการจับจ่ายนะ การเงินรั่วไหลเหมือนกันว่าการจับจ่ายใช้สอยในเรื่องที่แบบว่า บางครั้งก็ต้องแบบ save เอาไว้บ้างนะคะ ซื้อแต่สิ่งที่จำเป็นจริงๆเลยล่ะนะคะสำหรับหน้าไพ่ที่ขึ้นมาแบบนี้เนาะนะคะ อ่ะเดี๋ยวแม่หมอดูต่อให้ดูซิว่าแล้วพลังงานของคุณที่เข้ามาฟังในคลิปนี้เนี่ยนะคะ พลังงานคุณเป็นยังไงบ้างหนอตอนนี้นะคะ เหนื่อยอ่ะนะคะ บางครั้งก็แบบไม่อยากจะเอาอะไรแล้วแม่นะคะ บางครั้งก็แบบไม่อยากจะเอาอะไรแล้ว ไม่อยากจะอยู่ ไม่อยากจะสู้ ฉันมีความรู้สึกฉันอยากจะไปปลีกวิเวกแล้วอะมันเหนื่อยมันเบื่อมันท้อมัน เนาะแต่ภาระที่ฉันจะต้อง จัดการอยู่ข้างหลังอะก็ยังมีนะ แต่ก็ยังมีความรู้สึกแบบ เหนื่อยเนาะเหนื่อยท้ออยากจะไปปลีกวิเวกบางทีฉันก็ไม่อยากจะเอาอะไรแล้วชีวิตเนี้ยเหมือนมันจะไม่มีแรงเดินไม่มีแรงสู้อยู่แล้วนะคะ เหนื่อยเหลือเกินนะคะ แล้วก็มันเป็นเรื่องอะไรที่แบบเขาเรียกว่าคุณเจ็บนะคะ มีโอกาสที่จะโดนของมีคมด้วยเช่นเดียวกันเนาะรู้สึกว่า เรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย คุณรู้ว่ามันเจ็บแต่คุณยังอดทนอยู่อะแต่อดทนบางครั้งตัวคุณเองก็แบบ ในใจลึกๆอะคุณอยากจะไปนะ คุณอยากจะไปเนาะอยากจะไปอยากจะออกไปจากตรงนี้ อยากจะ move on ออกไปได้ไหมออกไปไม่ได้เพียงแต่ทำได้ดีที่สุดคืออดทนค่ะแม่นะคะ อดทน นิ่งๆนิ่งๆเสียนะคะ นิ่งไว้ก่อนนะ คุณแบบพยายามที่จะปลีกวิเวกไม่อยากจะเจออะไรใครจริงๆนะไพ่แบบนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณเจอมันเจ็บอะมันเจ็บมากมันมีความรู้สึกแบบฉันอยากจะดึงปัญหาตรงนี้ออกอะแต่ถ้าดึง คือเขาเรียกว่าอะไรคะคุณอดทนเก่งมากๆเลยนะคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้เนี่ยไพ่อยากบอกอะไรคุณเนี่ยนะคะเนาะอดทนเก่งมากๆเพื่ออะไรล่ะเพื่อความสำเร็จในชีวิตของคนที่คุณรักไม่ว่าจะเป็นลูกบุตรหลานบริวารหรือครอบครัวของคุณเองนะคะหรือคุณเองอดทนเพื่อความสำเร็จของตัวเองนี่แหละบางคนก็เข้ามาที่ยังเป็นแบบนักศึกษาอยู่อะไรอยู่แบบนี้นะคะก็ด้วยความที่แบบ อยากจะสำเร็จนะคะอยากจะเขาเรียกว่าอะไรอะคะทำในสิ่งที่แบบคุณใฝ่ฝันเอาไว้เนี่ยนะคะให้มันสำเร็จเนาะอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะมันยังคงต้องได้เคลียร์นะยังคงเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนระวังในเรื่องของรักซ้อนนะคะไพ่แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยระวังในเรื่องของรักซ้อนซ่อนรักเหมือนกันนะคะมีในเรื่องของการที่แบบว่า อาจจะเขาเรียกอะไรคะยังไม่ค่อยชัดเจนนะเกี่ยวกับในเรื่องของความรักที่ซื่อสัตย์หรือความรักที่มั่นคงดูสิคะไพ่ขึ้นแบบนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณยังเหมือนติดอยู่ในกรงกรรมในวิบากกรรมบางอย่างอะค่ะจากที่แม่หมออ่านหน้าไพ่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยนะคะมันเป็นกรรมเลยค่ะคุณขานะคะเกี่ยวข้องกับความรักก็ใช่นะคะเรื่องของความรักถ้าแม่หมอจะพูดถึงตามลักษณะหน้าไพ่นะคะโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะคะคือมันอาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะเคยมีเรื่องของการให้สัจจะให้สัญญาหรือแรงอธิษฐานกันมาในภพชาติไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิบากกรรมตรงนี้ค่ะคุณขามันจะต้องมีเรื่องของการถอนคำสาบานถอนคำสัญญาที่เคยให้กันไว้แล้วทำไม่ได้หรือมีการขอขมากันแต่ก็ไม่ใช่ว่าบางคนทำในเรื่องของการขอขมาไปแล้วเนี่ยมันจะสำเร็จเขาจะให้อภัยเสียเลยทีเดียวนั้นก็หาได้ไม่ <laughs> นะคะภาษาโบราณก็มาแล้วหนึ่ง <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรอะคะทำบ้างก็ดีเนาะแม่หมอเคยโพสต์ไปในเพจนะคะเดี๋ยวถ้ายังไงแล้วเนี่ยจะแปะลิงก์เพจเอาไว้ให้นะคะในใต้โพสต์นี้ที่คอมเมนต์เนาะนะคะลองเข้าไปเลื่อนอ่านดูนะคะว่า วิธีจุดธูป16 ดอกขอขมากรรมนะคะทำอย่างไรบ้างเนาะอย่างน้อยๆลองทำดูค่ะเผื่อว่าแต้มบุญที่คุณทำมาก่อนหน้านี้มันมีแต้มบุญที่เยอะมากเนี่ยนะคะแล้วการทำพิธีแบบนี้เนี่ยนะคะคุณจุดธูปผ่านได้โดยที่ไม่มีอะไรมาติดขัดอะไรเลยเนี่ยนะคะก็ถือว่าแบบผ่านไปได้เนาะมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วล่ะประมาณนี้นะจ๊ะเนาะโปรดใช้วิจารณญาณนะคะนะเนาะอย่างที่บอกไปนะคะช่องนี้เนี่ยก็ มีทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไพ่พยากรณ์นะคะไพ่ออราเคิลไพ่ทาโร่นะคะศาสตร์เกี่ยวกับตัวเลขศาสตร์เกี่ยวกับฮวงจุ้ยเนาะสายมูเตลูนะคะสักเสกเลขยันต์นะคะคำอธิษฐานต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรคะเคล็ดไม่ลับทางครูด้วยก็ติดตามกันได้แล้วก็สามารถติดตามกันได้แบบเต็มๆนะคะก็คือในช่องทางเพจนั่นเองเนาะเดี๋ยวยังไงแม่หมอจะแปะลิงก์เพจไว้ใต้คอมเมนต์นี้นะจ๊ะเนาะอ่ะมาดูต่อค่ะแล้วพลังงานคุณเนี่ยรู้แล้วว่าคุณแบบเหนื่อยคุณท้อคุณคิดเยอะคิดมากมันมีเรื่องของภาระหนี้สินก็มาความรักก็ไม่ดีนะคะไอ้คนที่เจออยู่เนี่ยเหมือนฉันอยากจะขัดเกลาไอ้นิสัยของเขาแบบมันอยากจะเคลียร์มันอยากจะคลีนนู่นนั่นนี่เนาะประมาณนี้นะคะแล้วคุณจะผ่านมันไปได้ไหมล่ะกับความรู้สึกตรงเนี้ยภายใน1อาทิตย์หลังจากที่คุณเนี่ยเข้ามาดูคลิปนี้แล้วคุณจะสามารถผ่านเรื่องราวตรงเนี้ยไปได้ด้วยดีไหมต้องเอาคำว่า ด้วยดีด้วยนะบางครั้งอะมันผ่านไปได้แบบไม่ดีนะเป็นผ่านไปได้แบบโอ้โหแทบเป็นแทบตายเลยเหมือนกันเนาะอ่ะเดี๋ยวแม่หมอดูให้เนาะมันจะผ่านนะคะมันจะผ่านไปได้ด้วยดีไหมนะคะ อ่ะไอเรื่องยุ่งเหยิงไอเรื่องเครียดๆของคุณทั้งหมดเลยเนี่ยนะคะมันจะผ่านไปได้ด้วยดีไหมเนาะ อ่ะสำหรับคนที่เข้ามาดูนะจ๊ะจะผ่านไปได้ไหมนี่ไงตัวเองผ่านไปได้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะคะ คือถ้าตามหน้าไพ่อะ Temperance ไพ่ Temperance ขึ้นเนี่ยนะคะมันก็คงประมาณแบบว่าอาจจะยังผ่านไปได้ที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะมันจะเป็นการผ่านไปได้ที่คุณนั้นจะต้องเปลี่ยนแปลงก่อนมันจะมีการโยกย้ายถ่ายเทมาต้องมีในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนนะคะเปลี่ยนการคุยมันมีในเรื่องของการที่แบบว่าไม่เหมือนเดิมอะค่ะนะคะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับในเรื่องของสิ่งที่คุณเคยคุยกันมาก็ต้องเปลี่ยนในเรื่องของวิธีการคุยใหม่เปลี่ยนวิธีใหม่นะคะหรือมีในเรื่องของการที่แบบว่าเอ๊ะมันก็ยัง 50-50 อยู่นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะไหนขอไพ่บวกอีกสักหนึ่งใบสิคะผ่านไปได้ด้วยดีไหมขอไพ่บวกนะยังไม่ดีเท่าไหร่เลยอ่ะอึดอัดเนาะมันจะแบบ มันผ่านไปได้แบบ เรียกว่าเมื่อกี้แม่หมอบอกว่าผ่านไปได้ด้วยดีไหมใช่ไหมคะในเมื่อไพ่ Temperance ขึ้นคู่กับนะคะขึ้นคู่กับไพ่5ดาบเนี่ยมันจะผ่านไปได้ด้วยไม่ดีละค่ะ <laughs> ตอบเลยนะคะตามหน้าไพ่ นะคะมันจะผ่านไปได้แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะตัวเองนะคะมีความรู้สึกแบบ ฉันก็ไม่แคร์แหละก็ช่างมันนะคะฉันยอมเปลี่ยนมันไม่แน่นอนอ่ะสิ่งที่ฉันทนอยู่อ่ะมันไม่แน่นอน <laughs> นะคะไพ่ Temperance นะคะมันไม่แน่นอนฉันก็ไม่อยากอยู่ป่ะอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ชัดเจนคุณไม่ให้ความชัดเจนไอ้ฉันก็อยากจะชัดเจนอีฉันก็อยากจะเคลียร์อยากจะเคลียร์ใจอยากจะชัดเจนแต่คุณก็ไม่ชัดเจนคุณก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมามันก็แบบหาความมั่นคงในจิตใจของฉันอ่ะมันไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ไพ่5ดาบด้วยเนี่ยมีความรู้สึกแบบว่าอาจจะมีความรู้สึกแบบทิ้งกันไปแบบไม่เยื่อใยเลยนะคะเขาอาจจะทิ้งคุณไปเลยนะคะหรือแบบไม่สนใจความรู้สึกคุณเลยหรือคุณนั่นแหละอาจจะเป็นคนที่แบบว่ายอมตัดใจยอมแบบช่างมันนั้นฉันก็ไม่แคร์ฉันไปหาสิ่งที่ดีกว่ามันมีเรื่องของความที่แบบว่ารักตัวเองเริ่มไม่แคร์คนนั้นของคุณละอะไรอย่างเงี้ยนะคะไพ่มันไม่ปิดบวกให้แม่หมอเลยไพ่ไม่ปิดบวกให้แม่หมอเลยนะคะถ้างั้นเดี๋ยวขอดูไพ่พันตา Oracle หน่อยซิไพ่พันตา Oracle อยากจะบอกอะไรหรือเปล่ากับคลิปนี้นะคะ topic นี้เนาะ อ่ะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ขึ้นมาเยอะเนี่ยนะหรือในช่วงนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาจจะไม่ใช่เรื่องของความรักอย่างเดียวเพราะแม่หมอบอกแล้วว่าไพ่อยากบอกอะไรในทุกๆเรื่องเลยแม่หมอพยายามที่จะอ่านให้ครบนะคะในเรื่องของไพ่ที่เขาอยากจะสื่อมาเนาะก็คือไพ่เขาก็บอกว่าไพ่5ดาบเนี่ยนะคะ Five of Swords เนี่ยนะคะเขาก็บอกว่า คือแม่หมอมองจากหน้าไพ่อะมันมีความรู้สึกคุณต้องระวังคนใกล้ตัวคุณหน่อยเนาะหรือคนที่ทำงานมีความรู้สึกเขาเห็นแก่ตัวจังเลยอะเนาะไม่แคร์เลยนะว่าฉันจะรู้สึกยังไงฉันทำงานอยู่คนเดียวเลยนะบ้าหรือเปล่าได้เงินเดือนเท่ากันแล้วเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณนี้เนาะมีในเรื่องของ โมเมนต์นี้หรือสภาวะนี้เข้ามาด้วยเหมือนกันเนาะช่วงนี้คุณอาจจะต้องมีเรื่องของการสวดมนต์ไหว้พระ หรือการทำสมาธิแหละนะคะ ให้บ่อยมากๆ ให้นิ่งให้ได้นะคะ แล้วแผ่บุญเนี้ยนะคะ ให้กับเทพเทวดาที่รักษากายสังขารของคุณอยู่นะคะ ประมาณนี้เนาะอ่ะขอไพ่พันตาอีกหนึ่งใบค่ะ อ่ะจะเป็นยังไงบ้างกับความเขาก็บอกว่าคุณสบายใจเมื่อคุณได้อยู่กับเพื่อน คุณสบายใจสบายใจนะคะ ได้อยู่กับเพื่อนของคุณได้ไปรีแลกซ์ได้ไปสปาไปช้อปปิ้งนะคะ ได้คุยกับเพื่อนเมาส์มอยหอยสังเอ็ดทะลุเลยล่ะอะไรอย่างเงี้ยมีความสุข ดวงของคุณเหมาะกับการอยู่กับเพื่อนสนิทมากๆเลยจ้าช่วงนี้นะคะ โอเคค่ะนะคะ จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แม่หมอขอไปก่อนแล้วกันนะคะ พบกับในคลิปและ EP ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กัน กดไลค์กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ